สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องอยู่ ในช่องของบ่าวพงเกษตรหรรษาครับ ในตอนแลงๆฝนกำลังลงครับ มื้อนี้มาเฮ็ดบ่อกบครับ นี่ครับ บ่อกบงบน้อยนะครับ ก็ เดี๋ยวจะ บอกวัตถุดิบก่อนนะครับ ว่ามีอย่างแหน่กระเบื้องนะครับ กระเบื้องเก่านะครับซื้อมา แผ่นละ5 บาทนะครับ ผมไปขอ เพิ่นซื้อนะครับ กระเบื้อง แผ่นละ5 บาท มือสองนะครับ ที่เขาลื้อแล้วก็ทิมเราไปขอซื้อเขามานะครับ นี่ครับ แล้วก็ไม้ยูคานะครับ ไม้ยูคาก็ซื้อมา200กว่าบาทนะครับ ตอนนี้ก็บ่ทันแล้วนะครับ อันนี้เพิ่งเริ่มเฮ็ด มื้อนี้มื้อแรก มื้อนี้เลยครับกะว่าสิเลี้ยงกบนะครับ เอากบมาลงนะครับ เดี๋ยวเขาพาไปเบิ้งนะครับผม ในห้องนี้ครับ ผมกะสิเฮ็ดเป็น เลี้ยงพ่อแม่พันธุ์นะครับ เลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ นะครับ ก็จะเป็น ช่องเป็นห้องนอนคือ ห้องนอนคนนะครับ นี่ก็จะเป็นสองห้อง อันนี้ก็จะเป็นของ ตัวผู้อันนี้ก็จะเป็นของตัวเมียนะครับ แยกกันนะครับ นี่ครับ ส่วนอันนี้ก็เฮ็ดลงไปนี่ก็ เป็นให้ปีน้ำเลยครับ ให้มันเป็นเพราะว่าตรงที่น้ำตรงนี้มันน้ำมันขังตลอดอยู่แล้วครับ ของ แม่เฒ่านะครับ ก็ เฮ็ด เป็นร่องเลยครับ เป็นช่องให้ลงน้ำเลยครับ ตอก กระเบื้องลงไปนะครับ ส่วน ข้างบนนี้ก็ นี่ครับ ก็จะเป็นบกนะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ เดี๋ยวก็จะเฮ็ดห่มให้มันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ บ่อกบ คอกกบงบน้อยนะครับ นี่ ก็ให้ทุกท่านก็ไปเฮ็ดก็ได้นะครับ ก็ขุดดินแล้วก็ฝังกระเบื้องเข้าไปนะครับ กระเบื้องก็หาซื้อเอามือสองนะครับ แล้วก็เฮ็ดเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ ตอนนี้ ลูกกบ หายากมากนะครับ ลูกตัวละบาทนะครับ ตัวละบาทตัวกำลังสลัดหางในกระบาทหนึ่งแล้วครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ มาเฮ็ด แบบ งบน้อยนะครับ แล้วก็เลี้ยงกบ ทางที่ดีก็เลี้ยงกบเนื้อก็ได้เลี้ยงกบเป็นพ่อแม่พันธุ์ เฮ็ดลูกขายก็ได้ครับ ส่วนผมว่าผมก็จะเฮ็ดเป็น ขายลูกน้ำนะครับ แล้วก็ขายเป็นกบเนื้อน้ำนะครับ ก็หลังจากที่ กลับมาอยู่บ้านนะครับ จากที่เคยเฮ็ดงานโรงงานมาก็ ตอนนี้ก็มุ่ง เฮ็ดเกษตรเต็มตัวครับผม ก็ ฝาก พ่อแม่พี่น้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ บ่าวพงเกษตรหรรษานี่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเฮ็ดเกษตร เพิ่งเริ่มนะครับผมเพิ่งเริ่มปีนี้ ก็ตอนนี้กำลัง ศึกษา ไปศึกษาดูช่องอื่นๆ ไปพบปะพ่อแม่พี่น้อง นะครับเพื่อจะศึกษาในเรื่องของการเฮ็ดเกษตร นะครับก็ได้ไปถ่าย ช่อง YouTube พ่อแม่พี่น้องหลายๆ คนเพื่อทำการ ศึกษาไปนำแล้วก็ นำเสนอ ความรู้ให้พ่อแม่พี่น้อง นะครับ ได้รู้นำนะครับ อันนี้ จากที่ผมมาเฮ็ดจังซี่นะครับ ผมก็ได้ไป เบิง ลุงปูนนะครับ พอกพูนผมก็ได้ไอเดียมา ผมก็มาเฮ็ดนะครับ ก็ขอบคุณลุงเพิ่นหลายๆนะครับ ผม ขอบคุณพ่อเพิ่นหลายๆนะครับ ผมก็ ขอบคุณทุกคนนะครับ ก็ที่ให้กำลังใจนะครับ เดี๋ยวก็อัปเดต กบให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม นี่ครับผม ขอบคุณครับ